One News ตรงไปตรงมา
มาที่ข่าวดีของประชาชนผู้ประกอบอาชีพธุรกิจรายย่อยนะครับ เพราะว่าในขณะนี้ทางสถาบันการเงินเอกชน ห้า แห่ง ที่ได้รับอนุญาตจากทางกระทรวงการคลัง ให้ปล่อยสินเชื่อเพื่อสนับสนุนการเข้าถึงแหล่งเงินทุนของประชาชนรายย่อย หรือว่า นาโนไฟแนนซ์ นะครับ ได้เริ่มปล่อยกู้ให้กับประชาชนแล้ว โดยที่ไม่ต้องมีหลักค้ำประกันใดๆ ในการขอกู้เงิน ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้กับผู้ที่เข้าถึงกองทุนได้ยาก ได้มีแหล่งเงินทุนในการที่จะนำเงินนั้นไปประกอบอาชีพนะครับ ติดตามเรื่องดีๆเรื่องนี้จากรายงานของคุณทิติยาเกตการครับ
สุรินทร์และสำรองกองแก้วสามีภรรยาคู่นี้กำลังใจจดใจจ่อรอลุ้นว่าการยื่นสมัครสินเชื่อเพื่อสนับสนุนการเข้าถึงแหล่งเงินทุนของประชาชนรายย่อยหรือนาโนไฟแนนซ์กับบริษัทไทยเอทแคปิตอลจำกัด พวกเขาไม่มีหลักค้ำประกันใดๆมีเพียงภาพถ่ายที่ใช้ยื่นขออนุมัติสินเชื่อโดยที่ไม่มั่นใจว่าการยื่นขอกู้ครั้งนี้จะได้รับการอนุมัติหรือไม่ สามีภรรยาคู่นี้เป็นเจ้าของร้านส้มตำข้างทางแห่งหนึ่งริมถนนราชพัฒนาพวกเขาเล่าว่าติดหนี้นอกระบบกับเจ้าหนี้สี่รายจากการกู้ยืมเมื่อสี่ปีก่อนปัจจุบันเงินต้นและดอกเบี้ยรวมกันเป็นเงินสูงถึง สองแสน บาท หากได้เงินก้อนนี้เขาและเธอจะนำไปปลดหนี้แบ่งส่วนหนึ่งเอาไว้ซ่อมแซมร้านและนำไปชำระค่าเทอมให้กับลูกชายที่ค้างไว้กว่าสองภาคการศึกษา
ลำบากมากอะไรค่ะ เพราะต้องส่งหนี้นอกระบบเก็บทุกวัน ถ้าไม่มีมันก็สบายอะเนาะ ที่ไปกู้มาเพราะจะเอามาโปะให้มันหมดไป
ผู้ที่จะมาขอกู้สินเชื่อในระบบ นาโนไฟแนนซ์ ได้นั้นต้องมีการเตรียมเอกสารประกอบการกู้ทั้งสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสมุดบัญชีธนาคารที่แสดงหลักฐานเงินเข้าออกบัญชีและรูปถ่ายที่สามารถยืนยันหลักแหล่งการประกอบอาชีพไว้อย่างชัดเจนโดยไม่ต้องใช้หลักค้ำประกัน
มีรายได้ประจำที่แน่นอนนะฮะหรือว่า มีสถานที่ประกอบกิจการที่ชัดเจนนะฮะแล้วก็ ในส่วนของ หนี้ที่มีอยู่นะครับก็คือถ้ามีหนี้นอกระบบเนี่ยก็ให้ลูกค้าลองเล่าให้บริษัทฟังว่ามีหนี้ทางใดบ้างนะครับส่วนถ้าเป็นหนี้ในระบบนะฮะทางบริษัทก็จะดูจากข้อมูลเครดิตบูโรนะครับว่าลูกค้าเป็นยังไง
<laughs> สินเชื่อนาโนไฟแนนซ์เกิดขึ้นจากนโยบายของกระทรวงการคลังและธนาคารแห่งประเทศไทยที่ร่วมจัดตั้งขึ้นโดยให้สถาบันการเงินเอกชนที่ผ่านการตรวจสอบและได้รับอนุญาตให้ดำเนินการปล่อยกู้ในวงเงินไม่เกิน หนึ่งแสน บาทและคิดอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละสามต่อเดือนหรือไม่เกินร้อยละสามสิบหกต่อปีให้กับผู้ประกอบอาชีพรายย่อย
เป้าหมายเราจะมุ่งไปถึงผู้มีรายได้น้อยนะครับ หรือว่า พูดง่ายๆก็คนที่พึ่งพา นอกระบบกันอยู่ ซึ่งจะมีภาระค่อนข้างสูง สามารถเข้ามาพึ่งพาในระบบนะครับ ซึ่งจะมีการดูแลจากภาครัฐนะครับ ไม่เรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดตามทวงถามนะครับ ก็จะมีระบบมีระเบียบที่ชัดเจนนะครับ
ขณะนี้มีสถาบันการเงินได้รับอนุญาตให้ปล่อยกู้สินเชื่อนาโนไฟแนนซ์จำนวน ห้า ราย และอยู่ในช่วงพิจารณาเพิ่มจำนวนผู้ได้รับอนุญาตอีกกว่า ยี่สิบ บริษัท ซึ่งคาดว่าสินเชื่อนี้จะสามารถแก้ปัญหาหนี้นอกระบบให้กับประชาชนได้กว่า หกแสน ครัวเรือน และอีกกว่า หนึ่งล้านสามแสน ครัวเรือนที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบเงินทุนให้สามารถนำเงินที่ได้ไปต่อยอดในการดำรงชีวิต ทิติยาเกตการรายงาน
One News ตรงไปตรงมา